ออกห้าง แปดแสนเจ็ดหมื่น มือ สอง เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน รุ่นที่วิ่งได้เป็นล้านกิโลจริงๆ กับคันนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด ตัว Minor Change เรียบร้อยแล้ว จุดสังเกตนะครับ คือไฟหน้าดีไซน์ใหม่ จะดูแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วก็ตัวไฟหรี่เนี่ยจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว รวมถึงกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ตัวรับลมช่องนี้จะยาวขึ้นรุ่นนี้เลยเป็นรุ่นที่ดีไซน์สปอร์ตที่สุดในโมเดลนี้แล้ว หนึ่งในออปชันพิเศษของรุ่นนี้ก็คือกระจกพับข้างจะพับอัตโนมัติเวลาที่เรากดล็อกรถ รุ่นนี้ในตลาดมีเยอะมาก การบำรุงรักษาเนี่ยถือว่าราคาย่อมเยาไฟท้ายเนี่ยจะมีการเพิ่มตัวรมดำแล้วก็โครเมียมตรงนี้เข้าไปทำให้ด้านท้ายดูหล่อขึ้นดุขึ้น และคันนี้ยังได้ของแถมอีกหนึ่งตัวก็คือป้ายทะเบียนอันนี้นะครับมูลค่าหลายหมื่นบาท หกเจ็ด เลข สอง หลักตอนนี้ไปไกลแล้ว เราให้ไปฟรีๆเลย อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เปิดมาแล้วกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายกว่าหมื่นคัน มั่นใจที่เราได้แน่นอน คันนี้ได้ดีไซน์ภายในเป็นโทนสีดำเลย ซึ่งผมส่วนตัวชอบ เพราะถ้าเป็น หนึ่งจุดหก จี ดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้สีโทนเบจตัดกับสีดำส่วนตัวผมมองว่ามันขัดขัดกันนิดหน่อย พอดำแบบนี้มันดูดุดูเท่กว่าพวงมาลัยได้แบบ multifunction พร้อมระบบ วี เอส ซี และรุ่นนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย Altis ที่เราเห็นปกติในตลาดส่วนใหญ่เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ใครอยากขับรถแบบสนุกสนุกรับรองว่าคันนี้ขับมันกว่าแน่นอน ราคาค่าตัวคันนี้แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนต่างจากป้ายแดงไปซื้อ Vios เพิ่มได้อีก หนึ่ง คัน โปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาท สนใจทักเข้ามาเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้